หวานถี่ยิบปิดไม่มิดแล้วจ้า ล่าสุดนนกุลพาแอฟไปทำสิ่งนี้แล้วนะหวานถี่ยิบจริงๆสำหรับคู่ของนางเอกสาวแอฟทักษอรและพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์คู่จิ้นฟินทะลุจอที่ใครๆหลายคนลุ้นให้ทั้งคู่นั้นมีข่าวดีหลังหนุ่มนนกุลนั้นออกมายอมรับว่าหนุ่มนนกุลนั้นกำลังคุยกับสาวแอฟอยู่และถ้าใช้คำว่าแฟนเมื่อไหร่ติดจรวดไปถึงภรรยาแน่นอนแถมก่อนหน้านั้นทางฝั่งของแอฟก็ได้มีโมเมนต์พานนกุลไปเปิดตัวกับกลุ่มเพื่อนสนิทในขณะที่ฝั่งของหนุ่มนนกุลเองก็เปิดเผยว่าช่วงสิ้นปีนี้เตรียมพาสาวแอฟไปเจอคุณแม่และเพื่อนๆด้วยเช่นกัน และล่าสุดก็ทำเอากรี๊ดไม่หวาดไม่ไหวหลังมีชาวโซเชียลเผยคลิปที่หนุ่มนนกุลนั้นควงสาวแอฟไปเจอกับกลุ่มเพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งหลังจากคลิปและภาพถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีเหล่าแฟนคลับและชาวโซเชียลมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ